มื้อนี้ได้ประมาณจักไรมื้อนี้เฮาทีมงานเฮา
โอ้จักไรน้อบาน
ของเมกี้ได้ประมาณอะไร15บ่
ตัวนี้14
14ของไอ้เก่ง
ของเก่งจักไรบ่ฮู้
ของไอ้เก่งประมาณสัก2ไร่เนาะมื้อนี้2ไร่
ประมาณ6ไร่
ว่างหัน6ไร่นะครับกะ ร่วมกันกะ22 23ไร่ครับมื้อนี้ผลงาน
ยังอีก5ไร่สิไปอีกอยู่นี่
ยังอีก5ไร่
กี่เขาก่อน
กินข้าวเมนูเฮ็ดหยังมื้อนี้เมนู
เจ้าของหน้าเพิ่นงานวัด
งานวัดเนาะบ่ได้กินฮอดข้าวเด้อครับเด้อ นะครับมื้อนี้
ออมหนูครับได้หนูมาเอาหัน
ออมหนู ซ้ายโอ้นี่เมนูของเฮานะครับ มื้อเช้านี่เฮาก็มีปิ้งหนูครับมื้อเช้าปิ้งหนูแล้วก็อ่อมกบนะครับฝีมือ โซเฟอร์เฮานะครับฝีมือโซเฟอร์เจมส์นะครับบ่เข้มบ่เศร้าปรุงเด้อสโลแกน
มันว่างเขาจะมีรถไป มันกันแล้วเออแม่นแม่นเฮ้ยเออ ไปโลด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมมารับจ้างเกี่ยวข้าวนะครับก็เลย ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับวิถีชีวิตนะครับคน มารับจ้างเกี่ยวข้าวนะครับเป็นจังไดแน่นะครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งในคลิปนี้นะครับหน้าแปลงนี้นะครับที่ผมมาเกี่ยวนะครับก็จะประมาณ20กว่าไร่นะครับ20กว่าไร่ เป็นหน้าเจ้าเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นข้าวเจ้านะครับรถผมจะเป็นDC 70นะครับอายุการใช้งานก็13 ปีมาแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสร้างเงินได้หลายบาทแล้วนะครับท่านผู้ใดสนใจอาชีพ รถเกี่ยวข้าวนะครับที่อยากมีรถเกี่ยวข้าวไว้บริการที่ไว้บริการน้องนะครับก็ชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมสิถ่ายทอดวิถีชีวิตนะครับวิธีเอาตัวรอดนะครับสำหรับ ไปอยู่หม่องอื่นนะครับเป็นจังไดแน่นะครับบอกเป็นมารับจ้างเกี่ยวข้าวนะครับ ครับน้องเกมกำลังเห็นหยังอยู่ครับนี่เฮากับข้าวมื้อนี้ไหม
ออมกบครับ
ออมกบบ่
ครับผม
ออมกบอุ้ยกบใหญ่แฮงเนาะ
ครับ
โอ้สองโตเด้อครับเด้ออุ้ยขาเป็นตอนซ่อนนะครับ เดี๋ยวเพิ่น กำลังเผาไฟเนาะ
ครับผม
เออเผาเฮ็ดหยังเนี่ยปะมันคือเฮาต้องเผาเฮ็ดหยัง
จักอ้ายเห็นผู้เฒ่าแต่ก่อนมันเฮ็ดนาเพิ่นว่ามันหอมดี
อ๋อเพิ่นว่ามันหอม
ครับ
เฮาก็เลยเฮ็ดคือเขา
ก็เลยเฮ็ดคือผู้เฒ่าโบราณเพิ่นพาเฮ็ด
บ่แม่นเทื่อแรกบ่นี่เฮ็ดกับข้าว
หลายเทื่ออยู่ครับ
โอ้หลายเทื่ออยู่
เป็นคนที่มักเฮ็ดกับข้าวแหน่อยู่ดอก
อ๋อ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับกำลัง เตรียมเครื่องนะครับ เด้อนะครับลนไฟนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยนะครับเพิ่นเสียไปคั่วเด้อครับเพิ่นเสียไปคั่ว คั่วนี่ก็ มือคั่วเฮาก็เป็นน้องเดครับมื้อนี้นะครับน้องเดเพิ่นมือคั่วเด้อครับ เด้อ แล้วก็ล้างถ้วยอยู่นะครับล้างถ้วยก็สิเป็น น้องตาครับน้องตาลนะครับน้องตาล้างถ้วยนะครับ
2%
ด่า2%นะครับ เดี๋ยวนะครับเพิ่นล้างแล้วนะครับเพิ่นคั่วเพิ่นหยังแล้วนะครับเฮาก็สิ มาเตรียมเครื่องนะครับ ว่าอ่อมกบเฮานี่สูตรของเฮาเฮาใส่หยังแหน่นะครับน้อง กับ น้องเจมส์ครับ น้องเจมส์เฮาเตรียมเครื่องเนี่ยเฮาใส่หยังแหน่ครับเนี่ย ตำแจ่วปกๆอยู่นี่ไหม
ตำตะไคร้ครับตะไคร้พริก
ครับ
แล้วก็ กระเทียมครับ
โอ้
ดับข้าวดับข้าว
ดับข้าว บัดนี้ผักเฮาใส่หยังแหน่เครื่องเคียงแกงอ่อมใส่หยังก่อน
ออมใส่บักเขือนี่ครับ
อ่อมใส่บักเขือเนาะ
ครับ
อ่อมใส่
บักแข้งไว้ครับ
อ่อมใส่บักเขือบักแข้งนะครับโอ้ยกบเพิ่นนะครับ เด้อได้หลายๆครับกบสองตัว หลายแห้งนะครับ เมนู แต่ว่าสูตรของ น้องเกมเพิ่นอันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพิ่นค้นเครื่องเข้าไปเลยนะครับ สูตรเพิ่นโอ้ย
ขัวก่อนครับ
เพิ่นขัวแม่นวะ
ครับ
เพิ่นขัวเด้อครับ เด้อนะครับ หอมขึ้นมาแล้วล่ะ เป็นตาแสบของเพิ่นอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เป็นตาแสบของเพิ่น ขัวนะครับขัวสักพักหนึ่งนะครับ อันนี้สูตรไผสูตรมันเนาะ สูตรไผสูตรมันนะครับ เด้อสูตรของเพิ่นเพิ่น กินหอมขนาดครับพ่อแม่พี่น้องครับ
งานเดียวเนาะจะเห็นมันเลย
เดี๋ยวให้เพิ่นปรุงจะข้าวนะครับเฮาจังสิมาชิมน้ำกันนะครับ ว่า แซ่บหรือบ่นะครับเอองานมื้อนี้เฮาสิไปใส่เนี่ยหลังจากกินข้าวแล้ว
ไป หน้าไผละไป
หน้าเมกี่บ่
แม่นครับแม่น
เออหน้าเมกี่เนาะ ใกล้ๆกับที่พักนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ กะ โซเฟอร์อีกคนนึงนะครับเพิ่นก็กำลังไปดูแลรถนะครับไปดูแลรถนะครับเคลียร์รถยามมื้อเช้านะครับ เพื่อจะเตรียมงานครับ อันนี้ก็คือ ชีวิตนะครับของ โซเฟอร์นะครับ ปีนี้นะครับ ที่เพิ่นเข้ามาร่วมงานครับ กับผมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาสี่คนครับ แต่ว่าก็มากินข้าวกินน้ำนำกันนี่คือ การเตรียมงานนะครับ ไปช่วงเช้านะครับ ไปช่วงเช้าเตรียมงานนะครับ ก็สิ หลังจากนี้นะครับ อาหารเพิ่นก็เสร็จแล้วนะครับเฮาสิไปกินข้าวนะครับ หลังจากกินข้าวเฮาก็สิไป เริ่มลงงานครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่แหละครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศของการ เกี่ยวข้าวครับพ่อแม่พี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มาช่วยร่วมแรงร่วมใจกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผู้หนึ่งแบกกระสอบนะครับพวกแบกกระสอบพวกเอาข้าวขึ้นรถ นะครับแล้วก็ ผู้หนึ่งนะครับก็จะเป็น มาเกี่ยวข้าวแหน่นะครับมาดูแลมาช่วยกันล่ะครับแล้วก็
หลังบ้าน
มาหาแนวกินว่าง่ายๆนะครับมาหาแนวกินไปนำนะครับหาแนวกินเป็นมาม่วนมาช่วยกันนะครับอันนี้บรรยากาศ บ้านเราครับพ่อแม่พี่น้องครับ
จับเลย
แม่นบ่
เอา
ครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้นะครับก็เป็น เวลาเลิกงานนะครับ เพราะว่าเลิกแล้วนะครับ เกี่ยวข้าวให้เขา นะครับเดี๋ยวเราสิมาสรุปกันนะครับ ว่ามื้อนี้เราเกี่ยวไป จักไร่ครับพ่อแม่พี่น้องครับเราสิไป สรุปกันนะครับ หลังจากนี้เราก็สิ เฮ็ดกับข้าวกินกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับกับข้าวแลงนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ เพิ่นบ่ได้เลี้ยงนะครับ เจ้าภาพงานเพิ่นบ่ได้เลี้ยงนะครับ เพราะว่าเราไปเฮ็ดงาน ต่อกันหลายหม่องนะครับ ก็เลยบ่ได้กินนะครับบ่ได้กินนำเพิ่นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก 4 ทุ่มนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเราสิ ไปสรุปว่าเราเกี่ยวได้จักไร่กันนะครับ แล้วก็เฮ็ดหยังกินข้าวกันครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับทีมงานผมนะครับ เด้อ
ได้ล่ะหนูอันนี้ติล่ะ
เออนี่ทีมงานผมนะครับ เด้อหลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วนะครับ เป็นจังไดเมื่อยวะ
เมื่อย
เมื่อยวะนี่ เกมเมื่อยวะ
ครับบ่ปานใดครับ
บ่ปานใดเนาะมื้อนี้ได้ประมาณจักไร่มื้อนี้เฮาทีมงานเฮา
โอ้จักไรน้อบาด
200กว่าไร่
ของเมกี้ได้ประมาณอะไร15บ่
ตัวนี้14
14ของไอ้เก่ง
ของเก่งจักไรบ่ฮู้
ของไอ้เก่งประมาณสัก2ไร่เนาะมื้อนี้2ไร่
ว่าหัน6ไร่
ว่างหัน6ไร่นะครับก็
ใหญ่ซื่อ
ร่วมกันกับ22 23ไร่ครับมื้อนี้ผลงาน
ยังอีก5ไร่สิไปอีกอยู่นี่
ยังอีก5ไร่
กี่เขาก่อน
กินข้าวเมนูเฮ็ดหยังมื้อนี้เมนู
เจ้าของหน้าเพิ่น งานวัด
งานวัดเนาะ
บ่ได้กินฮอดข้าว
บ่ได้กินฮอดข้าวเด้อครับเด้อ นะครับมื้อนี้
ออมหนูครับเดี๋ยวหนูมาเอาหัน
ออมหนู ซ้ายโอ้นี่เมนูของเฮานะครับ มื้อเช้านี่เฮาก็มีปิ้งหนูครับมื้อเช้าปิ้งหนูแล้วก็อ่อมกบนะครับฝีมือ โซเฟอร์เฮานะครับฝีมือโซเฟอร์เจมส์นะครับบ่เข้มบ่เศร้าปรุงเด้อสโลแกนเพิ่น สโลแกนเพิ่นนะครับมื้อเช้าก็แซ่บนะครับแล้วมื้อนี้ก็ไปเกี่ยวข้าว
ชูรสฮอละหาใช้เทื่อเดียวได้
ตรวจโอ้ นัวขนาดนั้นวะ
มันจังนัว
มันจังนัว นี่เดี๋ยวรีวิวก่อนนะครับ นี่คือบนนอนนะครับ เด้อผู้ใดสิคิดว่ามาสบายบ่แม่นนะครับนี่บนนอน นี่นะครับบนนอนเพิ่นนะครับเด้อ
มันงานใหญ่กับเข้าไปอยู่
ออมหนูเด้อครับเด้อออมหนูเมนูออมหนูนะครับ โดย โซเฟอร์นะครับโซเฟอร์เจมส์นะครับออมหนู หนูน้อยตัวหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับ คนกินซิปครับพ่อแม่พี่น้อง
อันนั้นมันยังแซ่บ
<laughs> มันว่าจะเสียบนี่นะครับเครื่องกำลังเตรียมออมหนู สูตรเพิ่น เผ็ดตายบ่เอาเรื่องครับ เผ็ดแบบป้าๆนะครับเพิ่นว่า
ตามมีตามเกิดครับ
ตามมีตามเกิดเนาะตำเครื่องนะครับตำเครื่องเดี๋ยวเราสิใส่หยังแหน่มื้อนี้นะครับ ถ้าเบิ่งเด้อครับเด้อ มื้อ บรรยากาศครับ ข้างนอกคือมืดเบิดนะครับ ประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับกำลังเฮ็ดแนวกินข้าว นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เตรียมผักแล้วนะครับอ่อมหนูของเฮานะครับ นี่ก็อีก ผู้หนึ่งนะครับพ่อครัวของเฮาโซเฟอร์เฮาคือกัน เฮ็ดหยังครับเฮ็ดหยังครับนี่ สั่งบ่ ทีมงานนะครับ
ตำบักถั่วครับ
ตำบักถั่ว โอ้ตำบักถั่วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ยานบ่อิ่มนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ทีมงานเฮาหลาย ทีมงานเฮาหลายนะครับ อาหารการกิน
มีสดมีอยู่
เห็นว่ามาแงบหน้าต่างมึงอยู่
มีตัวถุงหน่อยถุงมันเก่า
โอ้ฝีมือนะครับ ไปแล้วนะครับตำบักถั่วด้วยครับ อันนี้ผัก เตรียมหั่นผักครับ หั่นผักหั่นหอมเลยก็กินเนาะ ได้ซิมได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับถ้าซิกินข้าวพร้อมกันนะครับ กินข้าวรอบดึกครับ
แต่ว่าแซ่บอีหลีเด้อ
แต่ว่าแซ่บเนาะรสชาตินะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นซิมโอ้ว้าว
จานแล้วผัวบ่ทันได้ล่ะ
อู้สุดยอดอีหลีอ้าย
โอ้สุดยอดเนาะติดข้าว
ผมมันถือค้อนนะโลด
โอ้ยนี่ครับ เมนูมื้อนี้นะครับเด้อ
เขากองเดียวบ่กินหมอล่ะยายบ่ไปถามมันเขาอีกมีบ่อยู่หั่นน่ะ
กินแบบ บ้านๆ
ดีดีว่ะ
ยาย ถามมันเขาอยู่นำบักน้อยๆเบิ่งมีบ่
เหมือนก็ใส่หนีก็น่าออก
ยันบ่อิ่มกองเดียว
ถ้วยเดียวเลย
นะครับคุณจ้าจ้า ต้องไปนั่งข้างผมมันจังแจ้ง มันจังคนหน่อย มันจะคนหลายไงมันจะคนหน่อยถูกแล้วล่ะ
บ่มาไข่นี่ตัวนี้ตายไปถ้วยมาไข่กินเบิดมันสิบูด
มันบูดเด้ตัวต้องไขเด้
อันไหน
ปนก็แซ่บเอาเทออก
ตาย
อ่ะ จัดการเด้อ นี่เอา
คนบ่คือหมู่กินจังซั่นล่ะ สิลงไปเกี่ยวกินข้าวก่อนบ่
อาหารคือเก่า
ว่าแต่เพิ่นสิเฮ็ดกินอยู่บ่
บักกี้บอนี่มันสิกินข้าวมื้อละเทื่อได ยามแลง
จังไหนจังอยู่ได้
จักแนวเด้ ก็พาดหนุกให้กิน คันเฮ็ดเวียก